ครับผมตอนนี้เราอยู่กับ Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์มารีวิวอีกแล้วนะครับ ก็ตัวนี้เคยรีวิวไปหลาย อ่าสองครั้งแล้วนะครับ ก็ก็คือเจ้าตัวระบบ การเขาเรียกว่าไงตัวล็อกคันเร่งนะครับสำหรับสายเดินทางนะ เพื่อนๆคนไหนที่รู้เลยว่าเวลาออกเดินทางไกลๆเนี่ย เวลาที่เราเดินทางไกลๆเราต้องบิดคันเร่งนานๆนะมันจะเจ็บมือนะครับ เพราะว่า บริเวณตรงช่วงเนี้ยมันจะถูกบีบจากตรงบริเวณของปลอกคันเร่งนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งพอสมควร ทีนี้ Forza เนี่ยมันเป็นรถใหญ่นะ ตัวความตึงของตรงนี้มันจะตึงมากกว่ารถเล็กทั่วไปนะ ฉะนั้นเวลาเราขับขี่เป็นเวลานานนะมันจะทำให้เกิดความเจ็บปวด บาดเจ็บจากการขับขี่ได้ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เดินทางเกินกว่า สามร้อย กิโลขึ้นไปนะจะรู้เลยว่ามือมันค่อนข้างเจ็บนะครับ ทีนี้ดูนะครับก็คือเจ้ารถ Big Scooter เนี่ยเจ้า Forza สามห้าศูนย์นะถ้าใครเคยขับเพิ่งได้รถมาแล้วเคยขับรถเล็กมาก่อนจะรู้สึกเลยว่า พวกระบบประกับคันเร่งเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่าความตึงนะครับค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยนี่คือของ Forza นะมันจะประมาณแบบเนี่ยมันจะบิดแล้วมันจะ ค่อนข้างตึงกว่านะครับ แต่ส่วนนี้มาดูของเวฟครับเห็นไหมครับ เวฟมันจะค่อนข้างที่จะป๊อกแป๊กกว่าเห็นไหมครับก็จะรู้สึกว่าให้รู้เลยว่ารถเล็กเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ความตึงของคันเร่งเนี่ยน้อยนะครับ ทำให้เวลาที่เราบิดเป็นเวลานานเนี่ยเพื่อนๆออกออกทริปเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยของมือเพื่อนๆเนี่ยก็คือบริเวณตรงเนี้ยเวลาที่เราจับเป็นนานๆเราบิดเนี่ย มันจะมีการบิดเนื้อของบริเวณตรงนี้มันจะเจ็บนะครับฉะนั้นเวลาที่เราขับไปนานๆมันจะเปิดการเจ็บมือโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะว่าเราเป็นการจิกคันเร่งนานๆนะครับโอเคทีนี้ก็เลยมาเข้าเรื่องกันก็คือกลับมาดูเจ้าสามตัวนี้ครับผมนี่วันนี้เดี๋ยวเราจะไปไปเร็วๆเลยนะว่าใครชอบแบบสไตล์ไหนนะครับ คือจะมีอยู่ด้วยกันสามอย่างเป็นตัวล็อกคันเร่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเดินทางนะครับอันนี้คือตัวที่เพิ่งได้มา ล่าสุดนะเป็นอันเล็กนะครับและนี่คือสองอันแรกที่เคยทำรีวิวไปแล้วนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยผมบอกตรงว่าเป็นแบบที่หนึ่งก็คือเป็นแบบที่ใช้ ล็อกคันเร่งโดยการที่คีบลงไปบนบนแฮนด์นะครับบิดคันเร่งขึ้นมาฟึบมันจะยกขึ้นมาถูกต้องไหม อ่าเราจะบิดคันเร่งขึ้นมาปุ๊บแล้วใช้นิ้วชี้กดลง ครับแฮนด์มันก็จะถูกล็อกความเร็วเห็นไหม นะแฮนด์ตรงนี้ก็จะถูกล็อกความเร็วทำให้ความเร็วเนี่ยสามารถไปได้เรื่อยๆนะครับซึ่งในตัวแรกเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเหมาะสำหรับ Honda Wave มากกว่านะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะหวาดเสียวแล้วก็น่ากลัวพอสมควรนะสำหรับเจ้าตัวแท่งอันนี้นะครับเพราะว่า รถที่ต้องการความเร็วเติมตลอดเวลาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวก เวฟนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่มีเขาเรียกว่าไงกำลังเครื่องไม่ได้เยอะนะครับ มันเหมือนต้องล็อกค้างเพื่อเราแบบปล่อยแฮนด์มือจะได้ไม่เจ็บมากนะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับพวก Honda Wave มากกว่า ไม่แนะนำเล่นกับ Forza เพราะว่า รถ Big Bike เนี่ยเพื่อนๆขับ Big Bike เพื่อนจะรู้ว่าเจ้าพวกรถ Big Bike เนี่ยการที่เราใช้คันเร่งส่วนใหญ่เป็นการเติมมากกว่า เพราะว่ากำลังของรถเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะ บิดปื๊ดแต่เราก็ปล่อยผ่อนนิดนึงได้ แต่มันไม่เหมือนกับ Honda Wave ที่ เครื่องยนต์ไม่ได้มีกำลังมากเนี่ยบางทีมันต้องการบิดบิดแช่ บิดแช่ค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นตัวที่หนึ่งเนี่ยถ้าใคร จะสนใจที่จะซื้อนะผมว่าแนะนำกับพวกที่ขับรถเล็กมากกว่า เพราะว่าค่อนข้างที่จะ ตกใจก็อันตรายเหมือนกันนะ เพราะว่าคันเร่งมันจะค้างเลยนะตัวนี้ บิดปุ๊บคันเร่งรถไหลไปเรื่อยๆนะครับ ก็เหมาะกับพวกรถเล็กมากกว่านะครับ ส่วนตัวที่สองอันนี้อันนี้ใช้เป็นประจำครับ อันนี้อยู่คู่กับ Forza มานานมากนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ยอดนิยมสำหรับผมเลย ก็ใช้มาตั้งแต่ เอ็ม ที ศูนย์ สาม นะครับ แล้วก็มาเวฟแล้วก็มาเจ้า Forza เนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์นะครับ โดยการใช้งานของพวกมันเนี่ย มันสามารถที่เราจะใช้บริเวณไว้ไว้ตรงกลาง หรือตรงปลายปลายแฮนด์ แล้วเราก็ใช้อุ้งมือของเรานะครับ แตะคันเร่ง อย่างนี้ ยกขึ้นมาแล้วก็ปรับปรับระยะได้รีรีก็ตั้งแบบนี้นะครับ ใช้อุ้งมือนะครับ ในการแตะคันเร่งและบิด เห็นไหมครับ ได้คือมือเราบิดปุ๊บผ่อนกลับมาที่เดิม จะเติมก็ยกขึ้นมา หรือแบบวิธีของผมก็คือใช้เลื่อนเข้าไปด้านใน นะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วเวลาขับใช้ระบบเดียวกับระบบรถ เอ ที วี ก็คือใช้นิ้วโป้ง ดัน นี้ นะครับ ก็คือได้เป็นคันเร่งเหมือนกันนะครับ ก็สามารถใช้แต่ตัวนี้จะค่อนข้างมีความฟรีและลื่น เพราะมัน อันใหญ่เนี่ยเห็นไหมนะแต่ว่ามันก็จะล็อกนะเห็นปะ คือยกขึ้นลงมันก็ยังมันก็ยังได้อยู่นะครับ แต่ว่าพอผมก็ใช้ตัวเนี้ย คือบอกตรงว่าตอนแรกไม่คิดว่าจะใช้นะ ปรากฏว่าใช้ไปใช้มาเนี่ย อุ้ยติดเลย ก็คือใช้กับเจ้า Forza มาเป็นเวลาช้านานมาก แล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นประโยชน์นะสำหรับใครหลายคนที่ไม่เคยใช้ลองไปหาซื้อนะ มันไม่กี่ตังค์อ่ะเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใน อ่าคอมเมนต์ที่หนึ่งก็ได้นะแล้วเพื่อนๆก็ลองไปลองหากันดูนะครับ มันไม่กี่ตังค์ครับ มันไม่ ร้อยหนึ่งอ่ะประมาณนั้นอ่ะซื้อไปสักสองสองแบบก็ได้นะครับ อันนี้ก็ พอเอามาใส่กับ Honda Wave ครับ นี่เป็นเป็นแบบนี้ ใส่เข้าไปด้านในเหมือนกันครับ แต่ว่าพอเวลามันบิดนะครับ มันจะมีประเด็นคือมันไปติดกับประกับด้านใน นะครับ มันไปติดกับประกับด้านในนิดหน่อย เพราะมันอันใหญ่ แล้วที่สำคัญคือ ชุด อ่าแฮนด์ของ คันเร่งเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ปลอกมือเนี่ย มันอันเล็กกว่านะครับ ของเวฟมันจะอันแค่นิดเดียวเองแต่ของ Forza มันจะยาวกว่า นะครับ ก็เลยเกิดประเด็นว่าที่วางมือเนี่ย มันไม่พอ แล้วก็ตัว ตัวล็อกคันเร่งเนี่ยมันก็ไปติดกับเป็นสีกับตัวด้านในของ ประกับคันเร่งด้วยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ดีนะ ผมก็ชอบอยู่นะ อันนี้ก็ดีนะ ก็เลยไปเปลี่ยนเป็นตัวที่สามนะครับ ตัวนี้มันชื่อว่า Hurricane นะครับ ตัวนี้เป็น ก็ราคาไม่แพงเหมือนกัน ก็เป็นตัวล็อกแต่อันเล็ก แต่วัสดุดีมากนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าอันนี้ผมผมผมเชียร์นะสำหรับคนที่แบบ รู้สึกว่าเอามาใส่ที่มือแล้วมันน่ารำคาญนะ ตัวนี้มันจะเล็กกว่า มันจะลดความน่ารำคาญบนบนอุ้งมือเรานะครับ ซึ่งตัวนี้นี่ก็จะใช้ได้กับ Forza เช่นกันนะครับ ก็สามารถ แต่สำหรับผมเนี่ยผมนี่ผมติดแล้ว ก็คือผมจะเน้นไว้ตรงด้านในเหมือน เอ ที วี นะครับ นี่ ตัวนี้จะแข็งปักเลยนะครับ จะค่อนข้างที่จะ โอเคกล้องไม่โฟกัสแล้ว อ่ะ มันค่อนข้างที่จะดูด เห็นไหมครับ เพื่อนๆสามารถยกขึ้นมาแล้วเวลาขับขี่แล้วก็วางมือนะครับ แต่ก็สำคัญคือถ้าวางอย่างนี้ปลอดภัยนะเพราะนิ้วโป้งมันล็อกอยู่ ขับไปเพื่อนๆก็ใช้อุ้งมือกดคันเร่งปื๊ด นะฮะ เห็นไหม เราไม่จำเป็นต้องใช้เนื้อตรงนิ้วโป้งบีบบีบคันเร่งแล้ว มันลดการเมื่อยล้า สามารถขับยาวๆได้เลยนะ แล้วเวลาขับมันเหมือนรถเรามันเป็นรถออโต้เนาะ มันก็จะเติมอย่างเดียวก็ตักปื๊ด ผ่อน แล้วมือค่อยแตะเบรกไว้ ปื๊ดผ่อน แตะเบรกไว้นะครับ หรือจะใช้แบบวิธีผมคือเลื่อนมาข้างในสุด อ่ะ เลื่อนมาข้างในสุดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่ว่าการเลื่อนมาข้างในสุดต้องระวังนิดนึง คือมือเราเนี่ยมันไม่ได้กำรอบนะ เวลาเกิดอุบัติเหตุบางทีมันจะมันจะพลิดพลิดไปด้านหน้าได้ อันนี้ต้องระวังนิดนึง เวลาใช้งานก็ปรับเปลี่ยนเอาตามความเหมาะสม แล้วก็แบบที่เพื่อนๆชอบ ก็เติมมาเหมือนกันใช้นิ้วโป้ง ตัวนี้วัสดุดีกว่าตัว ตัวนี้ นะครับ แต่ต้องบอกกันว่าสำหรับเพื่อนๆที่ใครที่กล้องไม่โฟกัสแล้วนะครับ กล้องนี้อ่าสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าต้องดูว่าคนชอบอันเล็กอันใหญ่นะ อันนี้ก็ลอง เป็นตัวเลือกที่สำคัญ อันนี้ผมเอามาให้ดูรีบทำคลิปนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันน่าจะใกล้ออกทริปแล้วแหละ เพื่อนๆน่าจะ F สินค้าทันก่อนแบบออกทริปปีใหม่กันนะครับ ก็สามอันนี้ผมเชียร์นะ ไม่ไม่ อาจจะเหมาะสำหรับบางคนแต่ไม่เหมาะสำหรับผมนะครับ ก็แนะนำเป็นสองอันนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะถูกอกถูกใจสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับ ก็ลองดูนะ ตัวล็อกคันเร่งสำหรับ Forza สามห้าศูนย์ เจ้านกฮูกนะครับ เวลาไปออกทริปเดินทางไกลมือเราก็จะไม่เจ็บด้วย แล้วก็ใช้งานไม่ยาก ถ้าอยากจะใช้แบบเต็มเฟรมมือใหญ่คุณก็ซื้อแบบนี้ แต่ถ้าเราแบบเล็กๆเหมือนที่ผมแนะนำก็คือใช้เป็นนิ้วโป้งแตะ นะครับ ใช้เป็นนิ้วโป้ง กดคันเร่ง หรือว่าจะใช้อุ้งมือ ก็เลื่อนไปตรงปลายนะครับ เนี่ยเลื่อนไปตรงผมมันติดมากนะ ตัวเล็กนี่มันจะค่อนข้างเหนียวนะ แล้วก็วัสดุตรงนี้ นี่ อย่างนี้ก็ได้นะครับ texture ของตัว เห็นไหมมันจะเป็นสักๆนะครับ นะครับ มันจะเป็นสักๆทำให้อ่าเวลาที่เรา เอามือวางไปมันก็จะแบบไม่ลื่นนะ แต่ผิดกับตัวนี้ ตัวนี้จะออกแบบเป็น เนื้อเรียบๆนะครับ เนื้อเรียบๆมันๆ ก็เลือกเอาว่าชอบแบบไหนนะ โอเค ไปแล้วครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ล่ำลาไปนะครับสำหรับใครที่เตรียมเดินทางในช่วงปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย แล้วก็ หาอุปกรณ์ที่ผมสรรหามาเสียตังค์นะครับ ว่าไม่ยอมเสียตังค์คนเดียวแน่นอนนะครับ ก็อยากให้ทุกคน เลือกซื้ออย่าง มีประสบการณ์จะได้ไม่ผิดพลาดในการเลือกสินค้านะครับ พบกันคลิปต่อไปครับ